อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่เดิมชายหาดบางเสร่เหล้ายังไม่หมดหมดแล้ว เหล้ายังไม่หมดเอ๊ะ หมดแล้วเพราะไม่เห็นขวดเหล้าแล้ว
สั่งข้าวผัดปูไอ้ยสั่งข้าวผัดไข่ไปได้ข้าวผัดปูค่ะ
ลูกสาว ลูกสาวกินลูกสาวหิวข้าวมาก
ดูสิ
ก็เลยสั่งข้าวผัดไป
มาสิ
สั่งข้าวผัดไข่แต่ได้ข้าวผัดปูนะคะก็ แบวๆนะคะ
นี่ค่ะ
ไหน
อร่อยนะคะ
แดกจะต้องแอคอีกกู นะคะวันนี้คนเยอะมากที่ชายหาด ชายหาดบางเสร่คนเริ่มเยอะคนเริ่มรู้จักแล้วแบบเพราะว่ามันน่าเที่ยวกว่าชายหาดพัทยาเยอะเลยอ่ะ ใช่ปกติคนมาเที่ยวจากต่างจังหวัดจะไปเที่ยวชายหาดพัทยา จอมเทียนนะคะแต่ว่าน้ำที่นั่นไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ที่บางเสร่จะสะอาดกว่านะคะ ก็ ไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรจะลงแล้วอะ ลงไปสองรอบแล้วนะคะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละเนาะเอ็มเนาะ
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออกแล้วอะ เคปะ แบว